ก่อนที่จะจบรายการค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องดีๆนะคะ เรื่องนี้จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นความสำคัญของการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมค่ะ บริษัทสยามพิวรรธน์จำกัดขับเคลื่อนกลยุทธ์เสริมความแข็งแกร่งให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยโมเดลต้นแบบการดำเนินธุรกิจด้วยการ Co-creation ผสานศักยภาพเพื่อการสร้างประโยชน์ร่วมกันทุกฝ่าย ซึ่งเป็นหลักการในการพัฒนาทุกโครงการที่ผ่านมาของสยามพิวรรธน์ค่ะ โดยการนำเสนอระบบนิเวศของธุรกิจค้าปลีกนะคะที่สร้างความสำเร็จร่วมกันอย่างยั่งยืน แล้วก็จะสร้างความสุขให้แก่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ก็จะมีผู้บริโภค ผู้ประกอบการร้านค้า หรือว่ากลุ่มผู้ค้ารายย่อย ชุมชนสังคมและประเทศด้วย รวมทั้งให้ความสำคัญใน 3 มิติค่ะ คือผู้คนชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม สยามพิวรรธน์ได้มีแนวปฏิบัติในเรื่องของการดูแลรักษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในทุกๆพื้นที่ที่ได้เข้าไปดำเนินธุรกิจ สร้างความสมดุลในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สยามพิวรรธน์เปิดพื้นที่ชื่อว่า Ecotopia เพื่อที่จะเป็น community ของคนรักสิ่งแวดล้อมเลย โดยอยู่ที่บนชั้น 3 สยาม Discovery นะคะ เป็นแหล่งรวมสินค้า Eco ครบครันหลากหลายเพื่อโลกที่ดีขึ้น แล้วก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วยค่ะ เปิดให้ทุกคนเข้ามาค้นพบและเลือกสรรสิ่งที่ดีเพื่อคุณเพื่อโลก และมีกิจกรรมรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะคะ Ecotopia ร่วมมือกับเพจ Environment ค่ะ เพื่อสื่อกลางเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ง่ายสนุกและมีคุณค่า โดยที่มีการจัดงาน Environment X Ecotopia Here's You Be a Better You for You จุดเริ่มต้นที่เรารักโลกเพราะว่าเรารักตัวเอง โดยที่มีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมเป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้ด้วย แล้วก็ร่วมเสวนากับแนวคิดเรื่องสิ่งแวดล้อมในกรุงเทพ แนวทางการพัฒนากรุงเทพให้กลายเป็นเมืองแห่งความยั่งยืน Ecotopia พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาร่วมกัน แลกเปลี่ยนมุมมองการรักษาสิ่งแวดล้อมในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองทางด้านการทำธุรกิจ การดำเนินนโยบาย การรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อม การแก้ไขปัญหาซึ่งเสียงเหล่านี้นะคะ จะนำไปสู่ความเข้าใจในสิ่งที่ทำจนสร้างเป็นพลังที่ร่วมกัน ส่งต่อให้กับคนรอบข้างได้ แล้วก็ส่งผลที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ด้วยค่ะ ก่อนลากันไปนะคะ